สวัสดีครับ ชาวเอฟซีครับ มื้อนี้ลุงเบิร์ดมาแต่เอาปลาเนาะ ปลาบ่ ปลาอยู่ปลาดุก ปลาดุกอุย เดี๋ยวมาปล่อย เอามา 1,000 โต สิลองปล่อยเบิ่งว่ามันสิดีบ่ดี บ่ได้เลี้ยง เอามา 1,000 โตครับพี่น้อง ไปเบิ่งกัน 250 ลงบ่อนี่ล่ะพี่น้อง เอาลงบ่อนี่ล่ะ ให้มันอยู่โตกัน มันปรับน้ำกัน
อ้าว ใส่กุ้งที่ข่อยปล่อยอยู่ไสวะ พู้นอยู่ก้อนอิฐพู้น
เบาอิฐขึ้น มันเป็นอิฐ
เอาให้มันสดโลด
น้อยมันสิบาด
เอาปล่อยติล่ะ
มันอยู่ก็ให้มันปรับ อาบน้ำแล้ว อยู่จัก 10 นาทีก่อน เดี๋ยวกัน เอาไว้ก่อน มัดดีนะเนี่ย มัดดีแท้ ปล่อยปลาดุกแล้วครับ 1,000 โตพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ปลาดุกปลา ไป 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 ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ใหญ่อยู่ นี่ละ 250 ถุงละ 250 ตัวละ 60 10 สตางค์พี่น้อง ตัวละ 60 สตางค์ ผู้ใดอยากศึกษาก็มาหาลุงเบิร์ดได้ครับ น้อยๆ
เอาถุงไว้นั่นนะ ถุง
โอ้ หลายอยู่เด้เนาะ ตัวละ หมู 250 หลายอยู่เด้ หลายอยู่ ปล่อยลงเต็มบ่อแล้ว หลายอยู่ ดำคืออยู่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ตัวนั้นคือตัวใหญ่แท้
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันมานะ สิกล้าฆ่าบ่ล่ะบัดนี้เลี้ยงแล้ว
โอ้ย สิกล้าฆ่าบ่ว่าซั่น สิได้กินพี่น้อง กล้าฆ่าบ่ล่ะเลี้ยงแล้วว่าซั่น มันเป็นอาหาร เป็นวัฏจักรของมนุษย์
น่ารักแท้วะ พุ่นน่ะ ลอยดุ้งเด้งดุ้งเด้ง โอ้ ไปกันเป็นแพเป็นแพเลยพุ่นน่ะ
ไปดิ
เอ๊ะ เบิ่ง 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 แม่นี่ ครับ อีกแล้ว แล้ว เต็มบ่อเลยค่ะ เต็มบ่อเลย เอ้ย ตัวนี้
ไปแล้วครับ 750 เต็มบ่อแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาของลงมา
ถุงละเท่าไหร่ 250 บ่
50 ตัว
แหม่
3 เดือน
เอาหัวอาหารมาหว่านให้นะ เก็บไว้ดีๆ ถุง
ลอย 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 ลอย
สวยเลย สวยเลย น่ารักแท้วะ เออ
สวยบ่
นี่แหละ เอาอันนี้แหละมาปล่อยนะ ผักอีโตกมันฮกโพด เอาจอกนี่แหละมาปล่อยมันยังงามนะ มันเข้าไปส้นนี่ฮะ หมดแล้วบ่ เบิดแค่นี้ป่ะ
โอ้ย หลาย